คู่เอกของรายการศึกวันทรงชัยประจำวันพฤหัสบดีที่3กันยายน 2558 จากสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเก็บค่าดูค่าชมได้ทั้งสิ้น 998,990 บาทชาวต่างชาติ157 คนครับ ชายมินบุรีครับถอดมงคลให้กับน้ำเงินก็คือทางด้านของเจ้าดอกไม้แดง JSP วันนี้เจอกับชัยมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ หรือว่าชัยมงคล ปอ่าวทะเลบางสะเลกรรมการณรงค์รวมจิตกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับปล่อยตัวยก3มาตลาดหลักทรัพย์ชัยมงคลต่อ 3-2 ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับชัยมงคลนี้รูปร่างสูงยาวครับกำลังสดกำลังแรงขึ้นมาครับ3ฟอร์มหลังก็ชนะขวัญโดมต่อมินบุรีนี่เข้าตาเหลือเกินนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะกุมารดอยสอจิตภักดีครับ ส่วนด้านของเจ้าดอกไม้แดงครับ5ไฟหลังชนะรวดนะครับโดยเฉพาะ3ไฟหลังนี้ชนะโอเร่สิทธินิวัฒน์ชนะคนคบได้วอยวัฒนานนท์และชนะเพชรเมืองชนพอสวนทองครับ ประเภทว่ายาวกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับอย่างเจ้าคนคบได้ก็รูปร่างสูงยาวครับแต่ว่าเสร็จดอกไม้แดงครับ เป็นนักมวยที่เรียกว่าตัวเล็กแต่ใจใหญ่มันสมองดีครับอาวุธมวย การยืนครับ ค่อนข้างจะฐานมั่นคงครับหมัด 1-2 เจาะยางครับดอกไม้แดงครับมีบวกขวาครับฟันศอกมาเจอแข้งขวาครับ ชัยมงคลนี่เรียกว่าต้องงัดมาสู้กับมวยรุ่นพี่ที่เก๋าประสบการณ์ทุกๆอย่างครับ โดยเฉพาะความสดของร่างกายวางแข้งขวาสวยครับแต่ว่าดอกไม้แดงเจาะล่างครับ ขยับขยับนี่ก็ต่อยขวาครับ แทงเข่า พลิกมากดแขนไว้เสียบเข่าซ้ายครับ ยังไล่ไม่จนครับหมดยก3ครับยังไล่ไม่จนครับทางด้านของเจ้าชัยมงคล ดูว่าจะอาศัยรูปร่างให้เกิดประโยชน์หรือไม่ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ดอกไม้แดงนะครับ พลิกกลับมาเป็นต่อ 5-4 นะครับ ลักษณะการยืนการเก็บอาวุธการออกอาวุธกันนิ่งเหลือเกินนะครับชัยมงคลนี่ยังมีแกว่งๆอยู่บ้างครับ ทรงมวยก็ยังดีกว่าครับดอกไม้แดงครับอ้าวกระแทกหมัดขวาอีกแล้วครับ หมัดมาแล้วก็วางแข้งซ้ายคืนครับชัยมงคลครับอยากจะทำทุกอย่างอย่างที่ดอกไม้แดงทำแหละครับ แข้งซ้ายสวย กระแทกหมัดเจอแข้งขวาครับถีบออกหมัด 1-2 ไม่ได้ ไม่แลกไม่ปะทะครับดอกไม้แดงครับมันจำเป็นที่จะต้องไม่แลกครับมวยคู่นี้นี่มีการ ต่อน้ำหนักกันด้วยนะครับ ชัยมงคลต้องต่อน้ำหนักให้กับดอกไม้แดงนะครับเพราะว่าดูครับรูปร่างแล้วก็ความสด ไล่ขากันไว้เสียบขวาครับดอกไม้แดงครับ ใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านครับทำยังไงได้ล่ะครับเกิดมาตัวเล็กแล้วครับให้ไปชนกับเขา เอาพละกำลังเข้าไปสู้เข้าไปชนนี่จะลำบากเพราะฉะนั้นนี่สมองมวยต้องมีฮะ มีล่างสลับบนครับโอ้โหแข้งขวาเอียงครับ ทีเข่าซ้ายครับชัยมงคลดอกไม้แดงแทงเข่าขวาครับ แล้วก็แม่เด้งตีเข่าซ้ายครับชัยมงคลครับ ดีแล้วครับทำได้ดีแล้วครับ ขยับมาตรฐานของตัวเองดีขึ้น ทีบเจอเจาะยางโอ้แกยืนครับนิ่งมากครับวางแข้งขวาครับเจอซ้ายของชัยมงคลครับ ดอกไม้แดงไม่ถอยแล้วครับยืนจันก้ากลางเวที เดินครับ ล่างครับ แล้วขึ้นบนครับขวาซ้ายสวยครับไม่ใช่ขวาครับ แข้งขวาคืนครับดอกไม้แดง แข้งขวาไปครับ ในครับในครับตัวเล็กแม่ตัวเล็กเสียบตัวใหญ่ครับเจอเข่าซ้ายของชัยมงคลกันครับดอกไม้แดงตีเข่าขวา กรรมการแยกออกมาครับณรงค์รวมจิต แข้งซ้ายเตะไม่เข้าครับเจอขวาของดอกไม้แดงครับ มาเตะไม่สูงครับชัยมงคล โอ้ยฮุกซ้ายครับ โอ้เข้าหลวมไปหน่อยครับชัยมงคลครับ แล้วก็ตีเข่าไม่ได้ด้วยครับ ต่อยขวาลำตัวครับแข้งซ้ายมาซ้ายอีกทีหนึ่งก็หลุดครับ ขวามาเจอแข้งขวาครับนี่แหละครับเขามีทีเด็ดหลายอย่างครับความครบเครื่องของอาวุธดอกไม้แดงครับดีกว่าชัยมงคลพยายามจะเร่งตีครับดอกไม้แดงก็เสียบโต้ครับ เข่าซ้ายไปครับชัยมงคลดอกไม้แดงก็ขวาคืนครับซ้ายไปขวาคืน กรรมการณรงค์ครับแยกออกมาครับนูวีอจีรวรรณครับ ชูไม้ชูมือครับ นั่นก็ถือว่าเป็นคนทำมวยภูธรที่มีคุณภาพเลยนะครับ เจ้า แสนชัยน้อยดอกไม้แดงนี่ก็ซ้อมอยู่นู่นแหละครับ กับวีอจีรวรรณที่จังหวัดขอนแก่นครับแม่อัธยาศัยดีน่ารักครับ คนมวยส่วนใหญ่ก็นิสัยดีๆทั้งนั้นแหละครับมีน้ำใจฮะ อาจจะพูดจามึงมาพาโวยบ้างแต่ว่าไม่มีอะไรครับ ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์ดอกไม้แดงพลิกต่อ21นะครับ โอ้ต่อแพงเลยครับ หมัดมาแล้วครับเจอกระปั้นคืนครับโอ้โหกลายเป็นมวยแพ้ไปเลยครับดูละลูกฉลาดลูกประสบการณ์ ชัยมงคลตีก็มาได้ทีเดียวครับ หมัดครับ เสียบซ้ายครับ แต่เสียงเชียร์ก็เบาไปหมดแล้วครับ ต่อยขวาลำตัวครับดอกไม้แดงครับชัยมงคลพยายามจะต่อยคืนนะ ชักจะสถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว ต่อยขวาลำตัวแล้วก็เข้าไปรัดเลยครับ ชัยมงคลสกรูมาแล้วก็แทงเข่า ไม่มีเสียงเชียร์สักแอะแล้วครับดูครับแหละดูเหมือนจะหมดไปเองฮะ ดูครับรัดไว้แบบนี้โอ้ประสบการณ์มวยแหละครับ ดูครับหมดยกสุดท้ายครับ ประสบการณ์แล้วล้วนครับ นี่แหละครับไม่ใช่ว่ามวยตัวเล็กจะแพ้เสมอไปครับมันมีวิธีหลายอย่างนะครับ วิธีชกนี่สำคัญนะครับการวางแผน แล้วก็วีอวีรวรรณบอกว่า แหม่ก็ศึกษาเทปของชัยมงคลจากรายการมวยดีที่สปอร์ตนี่แหละ แล้วก็นำไปสู่ชัยชนะครับ
เป็นฝ่ายชนะ